เขมือบตุ๊กแก
มันก็เก่งของมันเนาะ
ได้ยินที่เขาว่าไอ้
เฮ้ยหวยหวยออกหวยออก
งูเขียว ไอ้จกกินตับกับแก่ จักแมนบ่แมนผมก็บ่ฮู้คือกันครับผมผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ อันนี้เฮาก็ต้องมาค้นเบิ่งว่ากับแก่ กิน ตับงูเขียวหรือเปล่าครับผม เฮ้ยพี่น้องพี่น้องว่าจังได นั่นครับผมกำลังอ้าปาก กับแก่แล้วครับผม มึงอย่าโดดใส่ข้อกูนะ เอ้ยนั่นครับพี่น้องเอา เอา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 
ลง ยูทูบ โอ้คนลงเป็นแสน
ครับผม ลุ้นเบิ่งครับผมเบิ่งเบิ่ง จกตับกับแก่หรือว่ากับแก่จกใส่ งูเขียวครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหัดอุ้ยครับ งูเขียวครับผมพระอาทิตย์ กับกับแก่ครับ